นี่คือสารคดี ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด เสือปะทะคนใครจะชนะ เรามาดูกัน เอาละครับ เขาเผชิญหน้ากันแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god โอ้โหโดนตบแล้วอุ้ยเฮียมันเต็มดูเดือดมาก โอ้โห ฉากเด็ด ถ่าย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  ถ่าย โว้ยเย่ แล้วก็ มาโชว์กันว่าเสือมัน วิธีการล่าของเสือนั้นมันเป็นยังไงบ้าง มันกินแล้วครับ ตอนนี้ตากล้องอันตรายมากๆเลย ตากล้องควรทำไงครับ ตากล้องควรทำอย่างนี้ครับ เสืองงครับ อะไร <laughs> ว้าว ก็มีคนมาเห็นแล้วครับ ดูเดือดจริงๆ เสือใครวะ เราควรระวังนะครับ ข้อควรระวัง จากคลิปนี้ก็คือ อย่าไปแง้มกับเสือเด็ดขาด คนด้วยสัตว์แม่งมาแล้ว กระสุนหมดได้ไงวะ <laughs> ว้าวเย่